คู่ขวัญของทางรัตนวาปีครับ สวดสวดให้ท่าน
จังหวัดหนองคาย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี
ล้าน ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค
รัตนวาปีที่ เคารพทุกท่าน
สาม สอง หนึ่ง ท่านประธานทุกท่านนะครับ โชคในวันนี้ นำความเจริญรุ่งเรืองสู่
ตื้อชาวบ้านนับถือศรัทธาเหลือแสนกราบพระทุกทิศทั่วแดนกราบพระทุกทิศทั่วแดนสีเชียงใหม่เมืองแม่น้ำตกเลยชา
ตำบลรัตนวาปี ก็มีสิ่งดีหลายหลากมีบั้งไฟพญานาคในวันออกพรรษา
ยังอยู่ครับหนาแน่นนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ยังอยู่ค่ะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังมีการประกาศรางวัลนะคะ อีกสอง